5 4 3 2อ่ะ มุกก่อนหน้านี้พาแบบพี่เข้มไปเที่ยวมาเนาะบ้านในหมงเป็นไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็ตอนนั้นไปถ่ายรายการค่ะ สดๆบทไม่มีก็ไปถ่ายที่บ้านในหมงค่ะ ก็ดีมากค่ะ ถือว่าได้โปรโมทบ้านในหมงไปด้วยค่ะ ก็เข้มเขาก็ดูชอบค่ะ ด้วยความที่เป็นคนที่รักธรรมชาติอยู่แล้ว ก็ได้ทำกิจกรรมเยอะมากค่ะ
ทางบ้านเรามีการแบบพูดคุยอะไรกับพี่เข้มไหมบ้างเอ่ย
ก็พูดคุยทักทายตามประสาคุณแม่ค่ะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยคุณต้องบอกว่าคุณแม่เขาไม่ค่อยได้เจอดาราเท่าไรเขาจะเจอแต่ในทีวีพอมาเจอตัวจริงเขาจะแบบอ้าวทำไมตัวจริงแบบ ผอมจังทำไมแบบอยู่ในกล้องแบบตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบคำถามแบบน่ารักๆทั่วไปค่ะ
คุณแม่ก็แบบว่าพี่เข้มบอกว่าแบบค่อนข้างแบบจะใจดีเลยเนาะ
คุณพี่อะไรนะคะ
คุณแม่มุก
ใช่ค่ะคือแม่มุกเนี่ยเป็นคนชอบแบบชอบรับแขกเวลาไม่ว่าจะมีใครมาเนี่ยแม่จะเต็มที่มากๆจะแบบกินนี่ไหมกินนั่นไหมอยากไปนี่ไหมอยากทำอะไรคือให้หมดค่ะ
อันนี้มีการแบบพูดคุยสอนภาษาใต้ภาษาอะไรด้วยกันไหมมุกมีไหม
ตอนในรายการมีค่ะที่แบบเราเล่นคุยแบบภาษาใต้หรือคำที่แบบคิดว่าคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดที่ไม่ใช่คนใต้อะจะรู้หรือเปล่าว่าแปลว่าอะไร ค่ะมีบ้างค่ะ
แล้วตัวพี่เข้มเขาชอบไหมพี่มุกกับการที่แบบไปเจอเอออะไรอย่างเงี้ย
ไปที่นี่ไปเจอที่บ้านมาเลย
บ้านเรา
เข้มเขาชอบค่ะชอบในเรื่องแบบเขาชอบธรรมชาติพอเขาไปคลุกคลีกับอะไรที่คือต้องบอกว่ารีสอร์ทที่บ้านค่ะเอ๊ยโฮมสเตย์เนี่ยมันใกล้เคียงกับธรรมชาติมากๆแล้วแบบคือเข้มเขาก็ชอบแบบต้นไม้ชอบน้ำชอบอะไรอย่างเงี้ยมุกว่า เข้มเขาชอบนะคะ
อืมมีบ่นกับเราไม่อยากไปอีกอยากแบบยังไม่อยากกลับอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่เขาบอกเขาก็บอกว่าถ้ามีโอกาสเขาก็คงอยากกลับมาอีกถ้าเขามีโอกาสนะคะ
อืม อันนี้
เราแนะนำพี่เข้มกับครอบครัวเราว่าไงแบบพี่ชายคนสนิทหรือเป็นอะไรอย่างนี้ไหมมีแซวๆกันไหม
โอ๊ยไม่มีค่ะไม่ได้แบบแนะนำว่าเป็นคนสนิทอะไรเลยก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
อืมอันนี้เป็นครั้งแรกไหมพี่มุกที่เราเข้าไป ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไปแบบ
ใช่ค่ะครั้งแรกไม่ถึงกับไปถึงตัวบ้านนะคะ
เออเออเออ
อยู่แค่โฮมสเตย์ค่ะก็แบบถามว่ามีการทักทายมีการมาเจอกันบ้างกับคุณแม่มีค่ะก็ตามที่แบบรายการไปถ่ายเพราะมันก็จะมีแบบพูดคุยกับคุณแม่ให้คุณแม่พาเดินชมสวนอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
อันนี้เราชวนไปพาไปบ้าน เราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบ้านเขาชวนไหมก่อนอันนี้ว่าจะไปถ้ำนาคามุกเขามีการคุยเพิ่มเติมอะไรไหมว่าจะไปตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋ออันนั้นต้องรอดูสดๆบทไม่มีค่ะ <laughs> ว่าแบบเป็นยังไงว่าแบบจะไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ถ้ามีโอกาสถ้ารายการดีลมาก็คงได้ไปค่ะ
แต่ตัวเขาเองได้พูดกับพี่มุกบ้างไหมว่าเออไปบ้านไปแบบไปอยากไปแบบบ้านเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็คือด้วยก่อนหน้านี้มีทริปไปทำบุญกับพี่หนิงบ้างค่ะก็แบบตอนนั้นเราจะไปถ้ำนาคาแต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆทำให้เราไปไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามีการถามไหมเรามีถามกันเป็นกลุ่มเสมอค่ะว่าถ้าแบบมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยเราอยากไปกันทุกคนค่ะ
อ่ะ
อีกเรื่องหนึ่งครับ พี่แจนถามเลย
ถามเลย
ทำไมต้องแย่งกัน
อ่ะ ที่แบบว่า
ลืมแล้ว
นางเอกหลายคนที่พี่ถามตอนนั้นแหละว่าเออรุ่นพี่หลายคนออกไปจากช่องอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
อา ค่ะ
เป็นลูก
ขึ้นแท่นเป็น
รัก
เป็นแค่ลูกรัก
ลูกรักแล้วด้วย
ลูกรัก
ค่ะ
ตอนนี้อะไรอย่างนี้
ขึ้นแบบเบอร์ต้นๆของช่องเรียบร้อยแล้วตอนนี้
อืมไม่ขนาดนั้นค่ะก็เราก็ยังจริงๆเราก็ยังถือว่าเรายังเป็นเด็ก เด็กที่ยังต้องแบบพัฒนาตัวเองอีกเยอะค่ะณวันนี้มุกยังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบ ขนาดนั้นเรายังมีอะไรต้องพัฒนาไม่ว่าจะเป็น acting การพูดหรืออะไรหลายๆอย่างเรายังเห็นในข้อผิดพลาดของตัวเองมุกว่าอยู่จุดเนี้ยมุกสบายใจแล้ว
อืม
มุกไม่ได้คิดว่าตัวเองต้องแบบอยู่จุดไหน
กับบทบาทต่างๆที่เราได้รับพี่มุกมันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนไงบ้างจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้อะไร
ค่ะ ก็ตามอายุค่ะมุกเข้ามาช่อง7มาตั้งแต่อายุประมาณ18ย่าง19เราก็ได้บทตั้งแต่แบบ เด็กใส่ชุดนักศึกษาค่อยๆก็ยัง18 19 18 19มาจนถึงประมาณอายุ22จนตอนเนี้ยค่ะเพิ่งได้เริ่มรับบทที่โตขึ้นมาเป็นแบบวัยทำงานทำงานแบบเด็กจบใหม่อะไรแบบเนี้ยค่ะมุกก็ว่าทุกอย่างมันก็มาตาม step มาเป็นเวลาที่ค่อยๆตามอายุเราไปด้วยค่ะก็
มีโอกาสเคยได้เลือกเองอะไรเองบ้างไหมครับหรือว่าผู้กำกับหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เลือกเองอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยก็ไม่ยังไม่ขนาดนั้นค่ะเราก็ยังโชคดีที่วันนี้ผู้ใหญ่เขาส่งบทบาทที่โอ้โฮเราโอเค เราแบบดีเราก็โอเคแล้วค่ะ
อืมกับการที่หลายคนออกไปออกไปออกไปอย่างเงี้ยคนที่เรายังอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกใจหายมันรู้สึกอะไรยังไงบ้างไหมกับข่าวคราวที่มันออกมา
ว่านางเอกออกไปหลายคนนะอะไรเงี้ยเพื่อนนักแสดงด้วย
ใช่ครับ
ก็ไม่นะคะเพราะว่ามุกก็ตอนนี้เราก็เต็มที่กับตัวเองเราโฟกัสกับตัวเองคือเราไม่รู้หรอกว่าเหตุผลแต่ละคนที่ออกไปเขามีเหตุผลอะไรวันนี้เขาอาจจะพอแล้ววันนี้เขาอยากจะหาประสบการณ์ใหม่อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของทุกคนความรู้สึกของทุกคนฉะนั้น มุกก็ไม่สามารถรู้ได้มุกก็ทำในสิ่งของตัวเองให้ดีที่สุดแค่นั้น
แต่ ของเราเองงานก็
ของเรายังมีเนาะ
ยังรันอยู่ตลอดเวลามีเพลงมีละครเรื่องใหม่ต่อแล้ว
ตอนนี้มีละครใช่ค่ะเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ใช่ไหมคะ <chuckles> เรื่องเดียวกันใช่ไหม
ใช่จ้ะเคยบ้านไร่สเปโซจ้ะเออ
ใช่ค่ะก็ไปเรื่อยๆค่ะก็ยังดีที่อันนี้ เปิดมาหลังจากอีกเรื่องหนึ่งปิดไปสักพักหนึ่งก็ไม่ยังไม่ได้แบบต่อเนื่องขนาดนั้นมันก็แบบรอเรื่องหนึ่งจบไปแล้วก็มาค่ะ
แต่สัญญาของมุกก็ยังมีอยู่ไหมครับ
ยังมีค่ะยังมีอีกประมาณหลายหลายปีเลยค่ะ
แสดงว่าเราเพิ่งเซ็นไปเหรอครับ
เราเพิ่งเซ็นไปเนี่ยหรือว่าเซ็นมันยังเหลืออยู่เยอะอีกเยอะ
เพิ่งเซ็นไป
อ๋อ ก็คือตัวเลขบอกได้ไหมว่ายาวขนาดไหน
5 ปี6 ปี
กี่ปี
ประมาณ 5 ปี
5 ปี
5 ปีค่ะ
ก็คือยาวเลย
ใช่ ยาวเลยค่ะ
เออในข้อสัญญามันมีกำหนดอะไรที่แบบว่าพิเศษอะไรไปจากเดิมไหมครับมีไหมเอ่ย
ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปจากเดิมค่ะก็ คือตั้งแต่อันเดิมก็ดีดีอยู่แล้วค่ะคิดว่าทุกคนน่าจะเหมือนๆกันค่ะ
โอเคเนาะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณทั้งสามจ้า